เจ๊ ปีใหม่อยากได้อะไร
เอาจริงอะ อยากได้ผัวใหม่
โอ้ คิดได้ไงวะ เจ๊ระวังปากแตกนะ
มึงจะไงกับกู มึงนี่มันมีปัญหากูจังเลยเรื่องไงกูถามมึงหน่อยดิ
กูหมายถึงมันหน้าหนาวแล้วระวังปากแตกเอาครีมไปทาเอาลิปสติกไปทา
แล้วทำไมมึงพูดให้เร็วกว่านี้
โอ้ย วันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปจัดการให้ครับวันจันทร์ครับโอเคครับ
ใครโทรมา
ธนาคาร
ทำไมอ่ะมึงไปกู้อะไรใครเขาอีกอ่ะ
กู้บ้าอะไรเนี่ยโทรมาเกลียดเข้าไปมากเลยเนี่ย เขาบอกว่า ปีนี้ไม่ไปเบิกเงินเลยทั้งปีเงินมันล้นบัญชีเนี่ยเขาให้ไปกู้ให้ไปกดออกให้ไปเบิกออก เขาบอกว่าสาขาไอ้ตรงเนี่ยบางขันเนี่ยเป็นเงินเราทั้งนั้นเลยเต็มเลยตอนนี้ ทำไงดีวันจันทร์ต้องไปนะ ธนาคารโทรมาให้ไปเอาออกหน่อยมันเยอะเกินล้น ไปแทนได้ไหมล่ะ สาธุถ้ากูโยนขวดเข้าตะกร้าได้กูจะเลิกกลัวเมียเออ
ไอ้กูบ้าน
มันมาตอนไหนวะ
มึงนี่จังเลย
ได้ยัง
ยัง นี่
ยัง
ยังให้มันแห้งก่อน
เอา ใครเปิดประตูให้หมาเข้ามาออกไป
โอ๊ยอะไรของมึง
กูนึกว่าหมา ได้ข่าวว่าเป็นนักเตะฟุตบอลมาดิ
ครับ
เล่นตำแหน่งยัง
เล่นปีกครับ
โอ้คือสิเก่งเนาะเล่นปีกบ่เนี่ย
วันนี้เขาย้ายไปเล่นแบ็คครับ
ย้ายไปเล่นแบ็คแล้ว
ครับ
บ่
ครับ
แสดงว่าซุมื้อก็เล่นแบ็คที่สนะ
บ่ครับเล่นประตูครับ
เอ้าไปเล่นประตู
ครับ
ซุมื้อก็เล่นประตูที่สนะ
บ่ครับเป็นกองเชียร์ครับ
ไปเป็นกองเชียร์แล้วเตะเก่งโพด
ครับ บ่ครับกากโพดครับ
เจ๊
อืม
ขอตังค์100เนี่ย
มือไม่ว่างจกเอาอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
เอาไหน
กางเกง กางเกงจกดี
เขาบอกว่าเวลาเข้าครัวทำอาหารอย่าร้องเพลงเนี่ยเจ๊ร้องเพลงนะมันจะไปห้ามปรามนิดนึงถ้าร้องเพลงผัวจะแก่ เจ๊
ๆไอ้แก
เนี่ยคุณยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ต้นต้น
ไหน
แกรู้ไหมว่าคนโกหกเมียตกนรกนะ
แล้วถ้าพูดความจริงอะ
มึงก็ตายตอนนี้ไงตายตอนนี้ไง
กูโกหกดีกว่า